สวัสดีครับ ทุกทุกคนครับผมมื้อนี้ครับมากินแลงนำกัน ผมบ่าววีมาเด็กแน่มื้อนี้แต่ว่าก็มีแนวมาฝากคือเก่าครับ คนออกหมึกก็มีหมึกมาต้อนประจำครับสำหรับคนมักกินหมึกเด้อครับผู้ใดบ่มักว่าย้านเป็น คอเลสเตอรอลสูงกะบ่ว่ากันครับกะแล้วแต่ผู้มักอันมื้อนี้ได้หมึกย่างครับ กะกราบสวัสดีไปหาทุกคนเด้อครับปีใหม่สงกรานต์กะให้ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยขออำนวยอวยชัยให้ทุกคน มีความสุขความเจริญเฮ็ดหยังกะ ให้ก้าวหน้าต่อไป สำหรับผมปีนี้ก็ม่วนหลายครับ ขายของอยู่เกาะพิทักษ์ครับถือว่าใส่ได้เลยปีนี้ พี่น้องมาอุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งครับอยากให้เป็นแนวนี้ซุปีครับเพราะว่าถ้าเป็นแนวนี้ซุปีปั๊บ ให้เป็นซุมื้อให้เป็นซุปีให้เป็นซุเดือนให้เป็นแนวนี้ตลอดไปให้ยอดขาย ดีๆดีๆแนวนี้นะครับ เพราะว่าอ้ายน้องมายามก็ดีใจ อาหารการกินบางเทื่อก็ขาดก็เขินแน่ก็ก็บ่ว่ากันครับ มาครับกินหมึกนำกันซะก่อนคุยไปนำกินไปนำเนาะมื้อนี้ นี่ครับ หมึกน้ำจิ้มแซ่บๆครับเฮ็ดเอง ผักก็มี แตงกวาครับ มีบักถั่ว มีผักกาดขาวครับเอามากินนำกันมื้อนี้ หมึกมื้อนี้หมึก หมึก กระดองครับตัวใหญ่แน่ ถ้าหมึกดองนี่เอามาย่างปุ๊บเนื้อมันสิหนา มันสิเป็นตากินนะครับ อืม มาครับเด็ดหลาย ไปเที่ยวไสกันแน่นอคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ ส่วนผม อยู่เฮือนอยู่บ้านเฮา ขายของครับขายของให้พี่ให้น้องได้มาเที่ยวเกาะพิทักษ์ มีปูสด มีหมึกสดมีกุ้งสดครับ เอาไว้โอ้จนบ่พอขายครับปีนี้ถือว่า พี่น้องมายามกันอุ่นหนาฝาคั่งอีหลีครับ กับพยายามนี่ครับว่าเออ เฮา เทศกาลปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับ เห็นมากันหลายๆมาจากหลายบ้านหลายเมือง อีสานบ้านเฮาแน่ ภาคใต้แน่ ถามว่าดีบ่ดีขนาดครับ ถ้าเป็นแนวนี้ อยากมีสงกรานต์ สุเดือนครับ ตามหลักความจริงนะผมว่า อยู่ไสเนี่ยก็ม่วนคือกันนั่นล่ะ ผู้ใดไปเที่ยวก็ดีใจนำครับกลับบ้าน ซุ่มบ้านเฮาเดินทาง กลับบ้าน อย่างปลอดภัยนะครับ แต่ว่าฝากถึงนะครับคนว่างงานทั้ง อีสานบ้านเฮาผมบอกเลยว่า ช่วงนี้ ทางใต้นะ เพิ่นก็มีงานหลายงานอยู่ที่ท่ารองรับ ผมจะบอกสู่ฟังว่าอัตราการจ้าง ของทางนี้ มันดีกว่าทางบ้านเฮาครับ ให้สังเกตง่ายๆว่าอืม เป็นหยังคนแถบนี้ เขาเจ้าจังบ่ค่อยไปกรุงเทพกรุงไทยคือบ้านเฮา เพราะว่า อัตราการจ้างงานนะ มันสูงกว่าบ้านเฮาครับ อืมมาครับมา อันนี้หนวดมันครับหนวดมัน อืม หมึกเนี่ยถ้ามันสดๆครับเอามาย่างแบบนี้ มันสิหวาน หวานแห้งเลยครับ มันก็คือหมึกในตลาดเลยครับ มึงในตลาดนี่เขาจะเอาสิอืม เอาแบบดองน้ำแข็งมาแล้ว เอามาสู่กันกินปั๊บอืม เอาไม่ย่างกินมันเสียออก พอกินมันออกพอกินแล้ว มันจะบ่ได้อรรถรสครับ นี่ครับ ยิงตอนใหญ่ๆแบบนี้นะอืม หวานครับเนื้อแตกเลยมันนี่ น้ำจิ้มเด็ดครับ ย่างมาแบบ จูนพูนเลยครับมันนี่ เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆกันนะ เกือบเพิ่นอยากนำเนาะ อืม เบิ่นเบิ่นเดินครับ คักหลายครับ เผ็ดได้ใจเลย อืมเฮียเฮีย ปลาหมึกกะหวาน ไผมักเบิ่งผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจผมเนี่ย ยอดเบิ่งตอนนี้ถือว่าบ่บ่สูงแห้งปานใดครับอยากให้ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับ ให้ซอยผมอีกทางเนี่ย อืม เพื่อที่ได้เฮ็ดคลิปดีๆให้เบิ่งนะครับ อืมเราจะสู้มาเสร็จจะมีแห้งยาวเลยครับ ห่อนไร ฝากเนี่ยเด้อครับฝากเป็นกำลังใจให้บ่าววีนะครับ มีหยังกะ แนะนำมาได้ครับ แนะนำ หรือสิติหรือสิ ให้ความรู้หยังกะว่ามาครับ แต่ละผม ยินดีเสมอครับ เอาครับคำใหญ่ๆก่อน เผ็ดคักขนาดเลยครับ อืม ลมก็บ่มีนะครับมือ คักหลาย สุดๆสุดๆครับ <coughs> จังไดฝากเป็นกำลังแรงแรงใจนะครับเด้อ ซอยแน่ เป็นกำลังใจผมแน่ ซอยเบิงแน่ฝากแชร์แน่ติดตามแน่ เสียคลิปดีๆเพื่อพี่น้องตลอดไป ให้คำสัญญาครับผม ขอบคุณครับ